สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleByตุ๊ก ค่ะคลิปนี้ เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการตรวจเงินเข้า ผู้คืนเงินภาษีได้กี่บาท คนที่ขอคืนภาษีนะคะ น่าจะได้เงินคืนแล้วกระมังนะคะหรือยังไงกรมสรรพากรค่ะ แนะตรวจสอบข้อมูลการคืนเงินภาษี โดยสามารถตรวจสอบสถานะคืนเงินภาษีหรือว่า สอบถามข้อมูลเนี่ยค่ะการคืนเงินได้นะคะจริงๆแล้วคือถ้าเขาคืนเงินก็จะมี SMS นะคะแจ้งเตือน ผ่านพร้อมเพย์นะที่เรา ให้ไว้เนี่ยค่ะเหมือนปีก่อนๆที่เขาโอนเข้ามานั่นแหละนะคะมีเงินโอนเข้านะคะกับการ ขอคืนเงินภาษีนะคะมีใครได้กี่บาทกันบ้างนะคะเช็คช่องทางการ โอนเงินได้เลยนะคะทุกคน เงินคืนภาษีหรือภาษีเงินคืนนะคะ คือเงินภาษีที่กรมสรรพากรคืนให้แก่ผู้เสียภาษีในกรณีที่ ชำระภาษีเกินกว่าภาระภาษีที่ต้องจ่ายจริงเช่น การถูกหักภาษีณที่จ่ายเกิน กว่าที่ควรหรือค่าลดหย่อนและสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ทำยอดภาษีที่ต้องจ่ายลดลง ผู้เสียภาษี สามารถขอคืนเงินส่วนเกินนี้ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบและ อนุมัติของกรมสรรพากรหากคุณเป็นผู้เสียภาษีที่ ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาภงด90หรือภงด91และต้องการตรวจสอบสถานะเงินคืน ของตนเองก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะผ่านระบบ MyCheck ของกรมสรรพากรนะคะโดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่สำนักงาน กรมสรรพากรนะคะจริงๆแล้วบริษัทห้างร้าน เขาก็จะมีSMS แจ้งเตือนอยู่นะคะทุกคน รับเงินคืน รับเงินภาษีคืนผ่านช่องทางการคืนเงินนะคะก็คือการ คืนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวบัตรประชาชน13หลักนะคะกรมสรรพากรก็จะทำการโอนเงินภาษีที่ได้อนุมัตินะคืนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์สำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน บัญชีเงินฝากธนาคารและได้รับ แจ้งความประสงค์ขอรับเงินคืนเข้าบัญชี ธนาคารดังกล่าวด้วยนะคะ ส่วนการคืนผ่านสาขา ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกรณีผู้ขอเงินคืนภาษีไม่ประสงค์รับเงินภาษีคืนด้วยการโอนภาษี คืนเนี่ยเงินฝากธนาคารลงทะเบียนพร้อมเพย์กรมสรรพากรจะ ออกหนังสือแจ้งคืนเงินภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาค21นะคะเป็นหลักฐานเพื่อนำไปติดต่อ รับเงินคืนที่สาขาธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ สำหรับกรณีผู้ ถึงแก่ความตายระหว่างปีเนี่ยภาษีที่มีคำสั่งศาล และได้รับหนังสือแจ้งคืน ผู้จัดการมรดกยังคงสามารถมาขอรับเงินคืนได้ที่สาขา ธนาคารกรุงไทยเนี่ยค่ะในรูปแบบแคชเชียร์เช็คได้ โดยแสดงคำสั่งศาลที่เกี่ยวข้องพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนผู้จัดการมรดกขอรับเงินคืน ที่ธนาคารกรุงไทย 3 ก็คือนี่ค่ะการคืนเงินสำหรับผู้ ขอคืนไม่สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักกรณีต่างชาติ ห้างหุ้นส่วนสามัญคณะบุคคลวิสาหกิจชุมชนกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งกรมสรรพากรจะออกหนังสือ พร้อมเช็คโดยจัดส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่บนแบบแสดงรายการ ให้ผู้ขอคืนเพื่อนำไปเข้าบัญชีเงินฝากที่ธนาคารสาขาเท่านั้น ส่วนวิธีการตรวจสอบว่าได้เงินภาษีคืนเท่าไหร่นะคะก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายผ่านช่องทางออนไลน์ของกรมสรรพากรนะคะทุกคน ภาษีเงินคืนเนี่ยกี่วันได้คืนกรมสรรพากรจะดำเนินการคืนเงินภาษีภายใน3 เดือนนะตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้องขอเงินคืนภาษีด้วยการยื่นแบบภงด9091นะคะ แล้วก็ย้ำเตือนนะคะถ้าสถานะขึ้นว่า ขอเอกสารเพิ่มเติมแสดงว่าเจ้าหน้าที่ต้องการตรวจสอบยอดลดหย่อนให้รีบ ถ่ายรูปเอกสารเช่นใบ 50 ทริปใบเสร็จประกอบนะคะอัปโหลดเข้าบัญชีทันทีนะคะยิ่งส่งไว ก็ยิ่งนะคะ เข้าไวเหมือนกันนะคะ และนี่คือนะคะการตรวจสอบค่ะ ข้อมูลดีๆนะคะนำมาแบ่งปันนะกับการตรวจสอบเงินเข้ากับผู้ที่ ได้เงินคืนนะคะสำหรับการลดหย่อนภาษีการยื่นภาษีนะคะ จริงๆแล้วน่าจะเริ่มกรมสรรพากรน่าจะเริ่มทยอยเข้าให้แล้วแหละนะคะ ส่วนใครที่นะคะมีพร้อมเพย์ก็นะคะตรวจสอบได้นะคะผ่านพร้อมเพย์หรือว่าบัตรประชาชน 13 หลักละกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวจะนำสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กขอบคุณและสวัสดีค่ะ